ศิลปกรรมแบบลัทธินีโออิมเพรสชันนิสม์ ในการเขียนงานจิตรกรรมในยุคสมัยใหม่ มีวิธีการเขียนที่หลากหลาย แต่ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดจากการเขียนจิตรกรรมในแบบนีโออิมเพรสชันนิสม์ คือ จิตรกรรมในลักษณะนี้ใช้เพียงปลายพู่กัน ลัทธินีโออิมเพรสชันนิสม์เริ่มมีบทบาทหลังจากที่ศิลปะแบบอิมเพรสชันนิสม์ลดบทบาทลง แนวคิดในการสร้างศิลปะแบบนีโออิมเพรสชันนิสม์มาจากแนวคิดทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องแสง ซึ่งเป็นอนุภาค เป็นที่มาของงานเขียนในลักษณะการแต้มเป็นจุด โดยการใช้สีในการเขียนงานจิตรกรรม จะไม่ใช้วิธีการผสมสีบนจานสี แต่จะใช้วิธีการแต้มสีที่ปลายพู่กันสีหนึ่ง แล้วไปแต้มกับสีอีกสีหนึ่ง แล้วจะได้สีที่ผสมกันในสายตาของผู้ดู วิธีการดังกล่าวเกิดจากแนวคิดที่ว่า การผสมสีในดวงตาจะได้ความสว่างสดใสมากกว่าการผสมสีบนจานสี ลักษณะของวิธีการเขียนงานจิตรกรรม จะเขียนโดยการแต้มเป็นจุดขนาดเล็กด้วยสีที่สดใส และไม่มีการเกลี่ยสีนั้น จะทำให้ลักษณะการเขียนงานจิตรกรรมเช่นนี้ถูกเรียกว่า ลัทธิจุดสี การเขียนงานจิตรกรรมในลัทธิจุดสีนี้ต่างจากการเขียนงานจิตรกรรมของลัทธิอิมเพรสชันนิสม์ดังนี้ หนึ่ง ในการเขียนงานจิตรกรรมของลัทธิจุดสี จะใช้พู่กันแต้มสีให้เป็นจุด ซึ่งจะได้สีที่มีความสว่างชัดเจน ส่วนลัทธิอิมเพรสชันนิสม์จะใช้รอยพู่กัน ฝีแปรงหยาบ และไม่มีการเกลี่ยสี สอง ลัทธิจุดสีจะเน้นรูปทรงวัตถุพื้นภาพ มากกว่าลัทธิอิมเพรสชันนิสม์ การปรับรูปทรงของลัทธิจุดสีเป็นการปรับรูปทรงที่มองเห็นตามธรรมชาติให้เป็นโครงสร้างที่ง่ายขึ้น โดยมีการนำโครงสร้างเรขาคณิตมาช่วยด้วยเล็กน้อย การปรับโครงสร้างดังกล่าวจึงช่วยให้การระบายสีแบบแต้มจุดง่ายขึ้น